สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ JOKER นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามและสั่นกระดิ่งแฟนเพจช่อง KALON ของเราไว้ด้วยนะครับ ช่องนี้เราจะลงค่าย JOKER เป็นหลักนะครับ โปรโมชั่นเว็บเราฮะ สมัครสมาชิกรับโบนัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด สามร้อย บาท ฝาก สามร้อย รับ หกร้อย แนะนำเพื่อนรับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดฝากแรกของเพื่อน คืนยอดเสีย สี่เปอร์เซ็นต์ คืนทุกวันหลังเที่ยงคืน เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันเลยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมคล้ายๆเหมือนเกมสามก๊กครับผม มาเกมนี้ก็มีซื้อ free spin นะฮะ แล้วก็มี feature เล่นเร็วด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวขอลองเปิดใช้นะ การหา feature นะฮะ อันนี้คือการสุ่มนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขอสุ่มกันเลย แต่แรกครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงแนะนำเกมต่างๆ ในค่าย JOKER นะครับเพื่อนๆอ่ามาดูจะเจอไหมเจอไหมลูก เจอไหม นี่สิบหกแล้ว โอ้ยังไง โอ้ย โอ้โหได้ตังบาเลยเพื่อน feature นี้สุดยอด โอ้โห ผมไม่อยากไปไม่อยากทำอะไรต่อแล้วฮะ บวกเลยครับตอนนี้ โอ้ย ไปครับลุย ตอนนี้บวกเลยครับเพื่อน โอ้โห บวกบาร์เลย combo ด้วย บวกอยู่ สองพันหกครับ มีมาประมาณเกือบหมื่นนะ เจ็ดเค โอ้ยได้แล้ว combo สวย โอ้ยสิบสองบาท เป็นสามร้อยครับ เจ็ดเค โอ้ยได้แล้วฮะ โอ้ยทำไมมารัวเลยวะ มาแล้วเพื่อน combo โอ้ย combo รัวๆฮะหกทีแล้ว โอ้ย สามร้อยสามสิบสามบาทครับ โอ้โห มาตาแรกก็ได้แล้วเพื่อน ใครอยากเล่นนะ ตามลิงก์ละเอียดที่ขึ้นกลางท้ายแล้วว่าแล้ว หรือว่าตามลิงก์ปักหมุดด้านล่างเลยนะ โอ้โห หมุนวงล้อฟรีครับ สิบรอบฮะ ไป มาดูกันครับ นี่ผมเดิมพันกันสิบสองบาทนั้นเพื่อน ตาแรกก็เอาแล้วครับ combo แล้วฮะ ไป สวย combo level สองครับ combo level สามครับ สวย combo level หนึ่งฮะ โอ้โห โอ้โห บวกมารัวๆเลยครับ เอา combo level สองครับ เฮ้ยเล่นง่ายเนี่ยเกมเนี้ย มาว่าทีสป่ะฮะโอ้โหเกมนี้ผมก็ไม่รู้อ่านว่าอะไรนะแต่ที่รู้ๆเนี่ย เฮ้ย นี่ผมบวกสามพันแล้วนะเพื่อนเลยแป๊บเดียวอ่ะ โอ้ย ผมแนะนำเลยเพื่อนๆใครอยากเล่นนะมาเล่นกันได้นะครับเกมนี้ฮะโอ้โหแตกอย่างง่ายเลย ได้แล้วฮะโอ้โหคอมโบหนึ่งครับแผลใหญ่เลยเนี้ย อีกสามรอบครับ โอ้ยเล่นง่ายจัดๆเกมนี้ <coughs> มาถึงก็คอมโบกันรัวๆเลยเดียวอ้าวสวย เฮ้ยแป๊บเดียวผมบวกโอ้บวกบาร์เลยเพื่อน โอ้ยใครอยากเล่นนะตามลิงก์ไลน์แอดเลยนะฮะโอ้โหตามเฮีย KALON มาเลยฮะ ไปลุยต่อ เฮ้ย สุดยอด combo combo เวลสองนะฮะโอ้ยตังบาเลยว่ะ สวย สวยเวลสามครับ ขอเพิ่มหน่อยดิ ขอเพิ่มเป็นสี่สิบบาทเลยกัน เวลหนึ่งฮะ ไปลูก สวย โอ้ยที่เวลบอก combo เวลหนึ่งฮะ ตังทางนั้นหกสิบครับไป ลุยต่อตอนนี้บวกอยู่สามพันบาทเลยนะเพื่อน ตอนนี้บวกอยู่สามพันบาทเลยนะ สวย สวยครับ ไปลุยลุย โอ้โห แตกดีเหมือนกันนะเนี่ยเพื่อนทำเล่นไป สวย โอ้ย คอมโบไปลูก ตอนนี้บวกอยู่สามพันแล้วครับ เพิ่งกินอย่างดีเลย แหมนึกว่าทั้งแถบ ผมชอบตรงคอมโบเนี่ยนะเพื่อน สวยครับ จริงๆอ่ะผมได้สามพันเนี่ยผมเลิกเลยนะแต่ขออีกหน่อยก่อนขออีกหน่อยก่อน หมุนอีกแล้วหมุนอีกแล้ว ขออีกหน่อยขออีกหน่อย อะไรหมุนบ่อยจังวะ แจ็คพอตเหรอหมุนบ่อยบ่อย ไปลุยต่อ ใครอยากเล่นตามเฮียวเลยนะฮะ เกมนี้ถือว่ากินง่ายนะสำหรับผมนะ อีกสิบไม้ครับอีกสิบไม้พอเลยเราบวกแล้วอะอีกสิบไม้เราพอ ไม้ที่หนึ่งครับ ไม้ที่หนึ่งนะ โอ้สวยบวกห้าสิบครับ ไม้ที่สามครับ อุ้ย อลังการ สวย สวย ไม้ที่สี่ครับ ไม้ที่ห้า ไม้ที่หก ไม้ที่เจ็ด สวยงาม ไม้ที่แปด ไม้ที่เก้า ไม้ที่สิบ โอเคผมพักแล้วฮะ บวกกูสองพันแปดครับเพื่อน ใครอยากเล่นนะฮะตามลิงก์และแอดที่ขึ้นข้างท้ายเลยว่าลิงก์ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับผมโอเคนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่เล่นแล้วกินดีมากฮะขอบคุณครับ